สวัสดีเพื่อนๆครับผม ช่วงเช้าตอนสายๆครับ ก็ได้มารีวิวหมูป่าให้เพื่อนๆดูนะครับเนาะ เนี่ยครับ หมูป่าในฟาร์มของผมนะครับเนาะโชควิเชียรฟาร์มครับ เนี่ยอย่างที่เห็นนี่นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์หนายาวครับ เห็น เห็นว่าเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับนะ ว่าเป็นพันธุ์หนายาว เลือดสูงครับเขาบอกไอ้คู่เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็ไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้คือตัวผู้ครับ ตัวนี้ตัวเมีย ให้มันอยู่คนละล็อกเพื่อที่ว่าจะให้มัน ผสมพันธุ์นะครับเนาะ หมูป่าหมูป่าครับผมก็ได้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูครับเดี๋ยวยกกล้องสูงสักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าจะมองไม่เห็น นะครับ จะทำไว้เป็นล็อกเป็นล็อกครับ เนี่ย ไอ้สองตัวนี้ก็ท้องแล้วครับ ตัวเนี้ยตัวนี้ท้องละ ตัวนี้ก็ ท้องแล้วเหมือนกันครับ แต่ก็ยังไม่ ไม่ฟันธงยังไม่ มั่นใจสักเท่าไหร่ครับว่ามันจะท้องหรือว่ายังไม่ท้องแต่ว่าสังเกตดู เนื้อหนังมันดูเอ่อลำตัวมันก็ว่าท้องแหละครับ เพราะว่าอาการมันก็ไม่มี ส่วนไอ้ตัวที่เลาะอยู่นู่นก็ คือ พ่อพันธุ์ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวที่กำลังโดดอยู่เนี่ย นะครับกำลังเดินมาเนี่ย นะครับ ตัวเห็นเดินอยู่ในกรงฝั่งนู้นนะครับ นั่นคือพ่อพันธุ์แต่ว่าเป็นหนุ่มน้อยครับอายุยังไม่ ถึงปีเนี่ยครับ อายุยังไม่ถึงปี ครับเนาะผมก็จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องสายพันธุ์หมูสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมก็เพิ่งจะเลี้ยงนะครับเนาะ ส่วนตัวที่น้อยนี่ก็เพิ่งจะคลอดลูกไปได้สองวันนี้นะครับลูก เขาออกมาก็อยู่ หกตัวครับได้หกตัว ด้านหลังที่เห็นดำๆนู่นนะครับแม่มันนอนบังอยู่นะครับเนาะ แม่มันนอนบังอยู่ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูครับ ก็เลี้ยงเป็นรายได้เสริมครับผมเป็นรายได้เสริม มันก็จะเป็นรายได้ที่ว่ามากน้อยสักเพียงไรอันนี้ก็ ยังไม่ผมก็ยังไม่ ตอบโจทย์นะครับเนาะเพราะว่า ผมก็เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงได้ประมาณ สี่ห้า เดือนครับ ก็ได้ขายไปบ้างแล้วเหมือนกันแต่ว่าก็ส่วนน้อยครับไอ้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือว่า จะเก็บเอาไว้ เพื่อเป็นแม่พันธุ์ต่อไปครับเนี่ยขยายพันธุ์ต่อไปเพราะว่า ก็เพิ่งเริ่มใหม่นะครับเนาะเริ่มใหม่ เริ่มเลี้ยง เดี๋ยวเราจะรีบขายไปมันก็ จะมีจะมีน้อยเลยต้อง เก็บไว้ทำแม่พันธุ์ไปก่อนนะครับเนาะไอ้ส่วนตัวเนี้ยไอ้ที่ว่าเห็นขา ด่างๆขาวๆนี่ก็ นี่ก็ตัวผู้ครับตัวเนี้ย ไอ้นี่มันจะสายพันธุ์อะไรหลังมันเอ็นเอ็นนะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับเนาะก็สงสัยจะเป็นอะไรนะไอ้ แคะ ผสม เหมยซานนี่หรือว่ายังไงผมก็ไม่เข้าใจแล้วครับ เพราะว่าผมก็ซื้อเข้ามาไอ้ตัวเนี้ย ขอแบ่งเข้ามา เพราะว่าจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์ก็เลยมันมีตัวนุ่น อยู่แล้ว เลยสรุปก็ต้องเลี้ยงให้มันโตครับแล้วค่อยว่ากันนะครับเนาะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมโชควิเชียรฟาร์มครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ